สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดใจโครงการคนละครึ่งรัฐโอนให้ไม่ครบชาวบ้านเดือดร้อนได้รับผลกระทบจากโครงการคนละครึ่งโดยเป็นรายของแม่ค้าชื่อว่านางสาวณัฐชาอยู่ประพัฒน์อายุ 45 ปีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊อาตั้งใกล้สี่แยกยืนยงและตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นำสลิปเงินที่ได้รับจากการโอนเงินมาเป็นหลักฐานร้องเรียนสื่อทวงถามเงิน 80 บาทหายไปไหนถึงจะเป็นจำนวนน้อยแต่ก็เป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรงของตนเองโดยทางร้านได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลและยอมรับว่าโครงการนี้ช่วยเหลือเหล่าร้านค้าและประชาชนเป็นอย่างมากแต่ทางร้านได้ประสบปัญหาโดยได้มีลูกค้ามาใช้บริการคนละครึ่งของทางร้านเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2564 เป็นจำนวน 440 บาทซึ่งปกติเงินครึ่งแรกจะเข้าบัญชีหลังเที่ยงคืนไปจนถึงตอนเช้าและเงินอีกครึ่งหนึ่งซึ่งเป็นเงินส่วนของรัฐบาลที่จะโอนให้ประมาณช่วงเย็นของวันเดียวกันปรากฏว่าเงินยอดแรกที่เข้ามา 220 บาทจากยอดขายได้ 440 บาทถือว่าตรงจากนั้นเมื่อเวลา 16:28 น.ของวันเดียวกันกลับมียอดโอนซึ่งเป็นเงินส่วนของรัฐบาลเข้ามาเพียง 140 บาทซึ่งคาดว่าน่าจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นที่ทางโครงการโอนเงินให้ไม่ครบยอด 440 บาทครึ่งแรกธนาคารโอนให้ 220 เต็มจำนวนตกเย็นอีกครึ่งหนึ่งเป็นส่วนของรัฐบาลเงินเข้า 140 บาทยอดหายไป 80 บาทอยากทราบเหตุผลหรือหักค่าอะไรพร้อมเตือนผู้ร่วมโครงการตรวจสอบบัญชีของตัวเองหากโดนทั้งประเทศจะเป็นเงินเท่าไหร่ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ